สวัสดีครับ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็ รถแคปนะครับทำให้นั่งสบายๆรถแคปคันนี้เป็น Navara นะครับคาลิเบอร์นะครับนี่ เอ็น พี สามร้อยนะฮะนี่สวยๆสีน้ำตาล นะครับ อันนี้ มาที่ร้านนี่ทำครบชุดเลยนะครับคันนี้รถสีน้ำตาลทำภายในสีน้ำตาล นะเป็นแบบตะข่ายยังไงครับนี่ เรามั่นใจเลยว่าอันนี้ในรุ่นเดียวกันนี่มาเทียบกันได้เลยนะครับ อ่ะหุ้มเบาะเบาะแคป แล้วก็ปูพื้น เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นะไม่ใช่รูปสวยอย่างเดียวเราทำให้สวยแล้วนั่งสบายแล้วก็ใช้ให้มันทนทนคุ้มค่าเงิน อ่าสิ่งแรกเลยครับข้างหน้านี่ หุ้มเบาะแบบสวมนะครับ ไม่ใช่ยึดติดนะฮะอันนี้แบบสวมนะสวมทับไปเลยใครที่ทำยึดติดแล้วมีปัญหาปีแตกนะครับใช้ไม่ทนมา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 ที่ผมเนี่ยนะฮะทำสวมทับไปเลยนะครับใครที่เป็นเบาะของเดิมดีอยู่แล้วนะฮะสวมก็รักษาของเดิมไม่ใช้ถอดนะของเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิม สรุปง่ายๆไม่เสียเบาะเดิมแต่สวมมันมีกันหลายแบบนะครับถ้าเอาแบบถูกๆนะราคาถูกๆก็มันก็คงไม่ใช่อย่างนี้นะครับนะไอ้สวมมันก็มีหลายเกรดแต่ของผมนี่ของทางร้านนี่ดูนะครับ นะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะดูแทบไม่ออกว่าตัวสวมนี่นะครับแต่ก็มีจุดยืดหยุ่นบ้างนะฮะ นะ เสร็จแล้วที่เราทำแตกต่างกับที่อื่นตรงที่เรา <coughs> ด้ายที่เราใช้นี่ด้ายเบอร์ยี่สิบเป็นด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะหนังที่เราใช้เป็นหนังเทียมนะครับไม่ใช่ พี ยู หนังเทียมคือ พี วี ซี ที่ทำเบาะรถยนต์โดยเฉพาะเสร็จแล้วเอาหนังเทียมเนี่ยความหนาหนึ่งมิลนี่นี่นี่ขนาดเนี้ยหนึ่งมิลส่งเข้าโรงงานประกบเขาเรียกว่าลามิเนตแล้วประกบด้วยความร้อนแล้วก็รีดนะฮะลามิเนตด้วยปักลงไป ผ้าทีคอร์ดอยู่ข้างหลังผ้าทีคอร์ดเนี่ยทำหน้าที่เนี่ยรับแรงซับนะครับป้องกันการปริแตกถ้าใครที่ทำเบาะแบบยึดติดและมีอาการปริตรงนี้นะครับหลายๆเจ้าที่ที่ที่ทำ โชว์รูมก็แถมให้นะฮะหรือว่าเซลล์แถมให้และมีอาการปริอย่างนี้นะครับนั่นคือใช้งานเกรดถูกนะฮะฉะนั้นงานไม่ได้ลามิเนตเวลาใช้ไม่เท่าไหร่บางทีได้ปีเดียวก็เป็นละนะครับแต่ถ้าเป็นทางทางร้านแค่ตัวสวมเนี่ยเรารับประกันปริแตกให้สามปีเลย ไม่ต้องห่วงนะครับนะว่าคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียนะฮะ ข้างหน้าแบบสวมอ่ะตอนนี้มาดูเบาะแคปนะครับเบาะแคปนี่เป็นฟองน้ำฉีดนะทำปุ๊บปรับมุมองศาให้มันเอียงนะฮะเนี่ยนะฮะผมถ่ายให้ดูข้างๆทำให้ตรงนี้เอียงพอเอียงปุ๊บอ่าตรงนี้เราก็ทำให้พื้นที่นั่งเต็มก้นนะครับเนี่ยผมดูอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะให้เป็น curve อย่างนี้ เบาะที่นั่งนะครับส่วนมากก็จะต้องทำเป็น curve อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเราทำยื่นมาเดี๋ยวคนตัวยาวนั่งปุ๊บขาก็จะติดตัวเบาะนะครับเราก็เอาโดยประมาณนะครับคนใช้รถกระบะไอ้กระบะเนี่ย ผัวขับเมียนั่งข้างลูกนั่งหลังคนที่สบายที่สุดคือลูกนะครับเราความสูงของลูกเนี่ยโดยประมาณประมาณเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบก็นั่งสบายๆแต่ถ้าสูงเกินหนึ่งร้อยหกสิบนะฮะก็ต้องขยับกันเบาะนะครับพื้นที่แคปเนี่ยพื้นที่จำกัดนะเขาออกแบบไว้สำหรับเก็บของแต่เรามาทำเพื่อที่จะให้นั่งสบายๆนะครับรถแคปเนี่ยนะถ้าคนรวยก็คงไม่นั่งแคปละมั้ง <laughs> ผมว่านะครับเขาก็ต้องไปนั่งสี่ประตูสบายๆแต่รถแคปแต่เราซื้อมาทีหนึ่งเพื่อขนของได้นะนั่งได้นะครับกำลังสร้างชีวิตตัวเองนะครับก็ต้องมีรถแคปนะฮะ คืออย่างนี้นะครับนี่เราทำตรงนี้ปุ๊บยื่นออกมาให้รับเต็มก้นเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากหลังมาหน้านะครับเป็นอย่างนี้ นี่แล้วก็ตามด้วยปูพื้น หก ดี เจ็ด ดี แล้วแต่เรียกนะครับแต่ของเราเนี่ยมีลักษณะพิเศษคือหนังที่เราใช้ตัวนี้เกรดเดียวกับตัวทำเบาะ นะครับเกรดเดียวกันเลยนะครับไม่ใช่หนัง พี ยู เราที่ใช้คือ พี วี ซี ฉะนั้นถ้าหนัง พี ยู ใครใช้แล้วมีปัญหาร่อนนะฮะ หนัง พี ยู เนี่ยเขาเลียนแบบหนังแท้นะครับทำเพื่อให้เลียนแบบหนังแท้ส่วนมากก็ทำกระเป๋าใครใช้กระเป๋าอะที่ยุ่ยๆแต่ถ้าเป็นหนัง พี วี ซี นะครับคือหนังเทียมที่เขาเอามาทำเบาะรถยนต์มีหลายเกรดนะครับถ้าเกรด เอ ที่เอามาทำเบาะรถยนต์นะฮะ เห็นไหมฮะบางเจ้าเนี่ย ข้างหน้าหนังแท้ข้างๆก็เป็นหนังเทียมหนังเทียมคือหนัง พี วี ซี แบบนี้นะครับฉะนั้นถ้าใช้สเปคอย่างนี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความทนทานนะครับ ของตัวนี้ก็สามารถเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้าได้นะเบาะแคปเอ๊ะบางคนถามผมว่าเปิดได้ไหมเออนี่เปิดจากข้างหลังมาหน้าอันนี้ผมใช้มือเดียวก็ไม่สามารถเปิด นะครับแต่ว่าใส่เป็นบานพับอยู่ตรงนี้นะครับแล้วสามารถเปิดได้ ชอบใจสีไหนมาที่ร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับก็รอรับกันได้เลยเราเป็นโรงงานเย็บนะครับนี่เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนี่นะครับสามชั้นทำงานกันอยู่เต็มจอดรถสะดวกสบายครับเนี่ยพื้นที่เรากว้างขวางนะครับไม่ต้องห่วงนี่ อย่างนี้แต่เข้าซอยลึกหน่อยนะครับเข้าซอยนี่จากหน้าปากซอยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่แล้วก็มาเข้าซอยย่อยซอยเก้าเข้ามาข้างในก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับแต่ว่าจอดรถสะดวกมีห้องรับรองลูกค้าเรียบร้อยนะครับสนใจติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ เป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และก็เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับก็ขอบคุณลูกค้านะฮะที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้ ชอบสีไหน เราผิดตามใจท่าน นะครับแล้วรับประกันว่าคุ้มค่าเงินที่ท่านเสียแน่นอนขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ